ช่วงปีพศ2,099ถึง2,102หรือ4ปีหลังขึ้นครองราชพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์นักรบแห่งพมา่าได้ยกกองทัพเข้าโจมตีหัวเมืองไทยใหญ่ทั่วเขตรัชฉานเจ้าฟ้าไทยใหญ่ทุกเมืองไม่อาจต้านทานกับอนุภาพของพระเจ้าบุเรงนองได้จึงต่างยอมสวามีพักและถูกบังคับให้ส่งสวยบรรณาการ สวยบรรณาการคือแก้วแหวนเงินทองของมีค่าและถ้าเจ้าฟ้าเมืองใดมีลูกสาวมีน้องสาวหรือมีหลานสาวก็จะถูกนำไปให้เป็นมเหสีเป็นนางสนมในราชสำนักของพระเจ้าบุเรงนองทั้งสิน้นหากเจ้าฟ้าเมืองใดต่อต้านกระด้างกระเดืองก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงด้วยการจองจำโซ่ตรวนหรือ ประหารด้วยวิธีให้ช้างเหยียบจนตายครั้งนั้นเจ้าฟ้าเมืองยางคิดเสียดายสมบัติล้ำค่าในท้องพระคลังหลวงจึงสั่งให้บริวารคนสนิทขนสมบัติไปซุกซ่อนในถ้ำลี้ลับบนดอยสูงแล้วทำพิธีบวงสวงสาบแช่งขึ้นว่าทรัพย์สมบัติเหล่านี้เป็นของเจ้าฟ้าเมืองยางสืบต่อกันมาแต่บรรพบุรุษ ขอฝากไว้กับพระแม่ธรณีและผีถ้ำหากข้ารอดชีวิตจากการรบข้าจะกลับมาเอาคืนแต่หากข้ามีอันเป็นไปก็ขอฝากไว้ให้เป็นสมบัติแผ่นดินหากเจ้าฟ้าเมืองยางองค์ต่อๆไปมีบุญวาสนาก็ขอให้โจงมาพบเห็นแล้วนำไปสร้างประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองส่วนคนนอกนั้นข้าไม่อนุญาต หากมันผู้ใดมีความโลภมาขุดคน้นขอให้จงประสบความวิบัติมีอันเป็นไปด้วยเถิดนี่คือคำสาปแช่งของข้าผู้เป็นเจ้าฟ้าเมืองยางแล้วหลังจากนั้นเจ้าฟ้าเมืองยางและบริวารก็ต่อสู้กับกองทัพของพระเจ้าบุเรงนองอย่างกล้าหาญแต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเจ้าฟ้าเมืองยางถูกจับได้และถูกประหารเมืองยาง ยิงตกอยู่ในอำนาจของมา่าหมดสิ้นความเป็นไทยเหล่าบริวารที่เคยรู้เห็นเรื่องขุมสมบัติก็จบชีวิตในสงครามไปหมดสิ้นไม่มีใครเหลืออยู่เลยทำให้ขุมสมบัติแห่งเมืองอยางกลายเป็นความลับเรื่อยมาการเวลาได้ผ่านล่วงไปจน350ปีเศษวันหนึ่งได้มีพระธุโงงสองรูปจากเมืองมา้า ไปพักอยู่บนดอยสูงเขตเมืองยางจุดที่พักเป็นใต้เงื้อมหินใกล้ปากถ้ำแห่งหนึ่งครั้นกลางดึกดวงจันทร์ส่องสว่างพระรูปหนึ่งชื่อครูบาคำอูได้สังเกตเห็นแสงประกายแวววาวส่องออกมาจากปากถ้ำท่านครูบาคำอูจึงเรียกปลุกเพื่อนพระที่ไปด้วยกันให้ลุกขึ้นมาดูท่านกงดูนั่นแสงอะไร เป็นประกายออกมาจากปากถ้ำครูบากุงเพื่อนพระเมื่อได้ยินจึงลุกมองผ่านผ้ามุงกรดไปก็ได้เห็นแสงประหลาดนั้นกระจายออกมาเช่นกันเอแสงอะไรสวยเหลือเกินไม่เคยพบไม่เคยเห็นพระทูด,ดงทั้งสองรูปผ้ากันออกจากมุงกรดยืนจ้องมองดูด้วยความประหลาดใจแสงงดงามลึกลับนั้นสาดซองออกมาจากปากถ้ำ เห็นเป็นประกายอยู่ครู่หนึ่งจึงค่อยเลือนหายไปท่านครูบาคำอูแงหน้ามองดูดวงจันทร์ที่ลอยเลื่อนอยู่กลางฟ้าพลางครุ่นคิดสันนิษฐานว่าท่านกุ้งเอาคิดว่าแสงนั่นคงเป็นแสงเพชรแสงพลอยที่ซุกซ่อนอยู่ในถ้ำบนหลังคาถ้ำคงมีปล่องรูพอแสงจันทร์สองลอดเข้าไปกระทบจึงเกิดการสะท้อนแสง พุ่งเป็นประกายออกมาให้เห็นโอ้ใช่แล้วคงจะเป็นอย่างที่ท่านบอกแน่นอนพระภิกษุกุงเห็นด้วยบังเกิดความตื่นเต้นพูดขึ้นอีกว่าท่านครูบาเขาอยากเห็นพรุ่งนี้เช้าเข้าไปพิสูจน์กันเถอะหากมีจริงจะได้เป็นบุญตาโอ้อยา่ยาอย่าท่านกุ้งเอามาทุด,ดงอย่าไปสนใจไฝหา เทพยดาอารักษ์จะตำหนิติเตียนท่านครูบาคำอูทรงศีลทรงธรรมกล่าวห้ามตักเตือนรุ่งเช้าวันต่อมาพระทุดงทั้งสองรูปจึงเดินทางกันต่อไปโดยไม่ได้เข้าไปสำรวจถ้ำและกลับไปจำพรรษาที่วัดหลวงเมืองมา้าตลอดเวลาสามเดือนพระภิกษุกุ่งเฝ้าครุ่นคิดถึงถ้ำสมบัติบนดอยเมืองอยางด้วยความโลภ แสงเพชรแสงพลอยติดตาตรึงใจราวกับต้องมนเราต้องไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาหากมีจริงเราจะกลายเป็นเศรษฐีพระภิกษุกุ่งครุ่นคิดวาดฝันวางแผนอยู่ในใจครั้นพอออกพรรษาจึงตัดสินใจลาศึกแม้ครูบาคำอูซึ่งเป็นกัลยาณมิตรจะทักท้วงแต่พระภิกษุกุ้งไม่เชื่อฟังเมื่อศึกออกมาแล้ว พระภิกษุกุงก็กลายเป็นหนานกุงหนานกุงไปปรึกษากับญาติของตนคนหนึ่งชื่อตาส่างตองเป็นคนมีคาถาอาคมชักชวนให้ไปหาสมบัติที่ถ้ำดอยเมืองอยางโดยชวนเด็กหนุ่มอีกคนชื่อจายสู่ให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันคนทั้งสามมีม้าต่างตัวหนึ่งเป็นพาหนะขนสัมภาระและสเสบียงเดินทางรอนแรมออกจากเมืองมา้า มุ่งไปทางทิศเหนือค่ำไหนก็หยุดพักแรมที่นั่นหลายวันต่อมาจึงถึงดงดอยถิ่นถ้ำอันเป็นจุดหมายปลายทางนานกุงตะสร้างตองและจ่ายสู่ทำเพิงพักแรมอยู่ใต้เงื้อมหินใกล้ปากถ้ำคืนนั้นบรรยากาศกลางดงดอยหนาวจัดนานกุงก่อไฟกองใหญ่และเฝ้ารอคอยสังเกตทางปากถ้ำครั้นพอดวงจันทร์ลอยเลื่อนกึ่งกลางฟ้า ก็เกิดปรากฏการ์ลี้ลับมีประกายแสงวาววับ่วยพุ่งออกมานั่นเห็นไหมแสงสมบัติที่เฮามาค้นหากันจริงด้วยนานกุงเอ๋ยเอาจะรวยกันคราวนี้ละตาสางตองอุทานด้วยความตื่นเต้นใจสู่ก็เห็นต่างคนต่างดีใจเฝ้ามองจ้องดูจนดวงจันทร์ลอยผ่านแสงสมบัติลี้ลับจึงได้หายไป คนทั้งสามเข้าเพิงพักนอนด้วยความรู้สึกกระหิ่มแสงเพชรแสงพลอยทำให้จิตใจของพวกเขาพองโตคิดฝันกันไปต่างๆนานาไม่ยอมหลับได้โดยง่ายแล้วพักเดียวเท่านั้นก็ต้องพากันสะดุ้งผวาเพราะจูๆ่ๆได้ยินเสียงเสือคู่คำรามโหกโหมาในความมืดเจ้าหมาต่างที่ใช้บรรทุกสัมภาระมาและถูกผูกมัดไว ก็ส่งเสียงร้องอย่างตื่นตระหนกและดิ้นรนเสียงเสือเสือกำลังมาใจสู่พูดเสียงสั่นด้วยความกลัวนานกุงและตาสางตองคว้าปืนจ้องไปทางทิศที่เสือคำรามส่งเสียงคมขู่ตลอดเวลาพลังเสียงของมันทำให้ม้าเสียขวัญตาสางตองร้องบอกว่าใจสู่ไปจับม้าไว้ผูกเชือกให้แน่นเดี๋ยวเชือกหลุด มันจะตะเลิดหนีไปใจสู่ลุกขึ้นแต่ก็ไม่ทันแล้วเสียงของเสือมีพลังมากเจ้าหมาต่างตัวนั้นวาดกลัวจนลืมตัวกระชากเชือกจนหลุดแล้วควบหนีหายเข้าไปในดงไม้มืดแย่ yeah, แล้วนานกุุงร้องเสร็จเจ้าเสือมันแน่อึดใจหนึ่งก็ได้ยินเสียงหมาร้องลิ้นรนประท่าก,กับพุ่มไม้ดังสนัน่นไม่นานก็เงียบสงบไป ทุกคนต่างสยองใจรู้ว่าเจ้าม้าของตนคงต้องถูกเสือกินตาสางตองเติมไม้ฟืนเข้ากองไฟแล้วบอกว่านอนกันเถอะเสือนั่นมันกินม้าแล้วมันคงไม่เข้ามารบกวนเราหรอกจึงพากันเอนหลังลงนอนต่อแต่แล้วในขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับผันก็มีเสียงที่น่าสะพรึงกลัวอย่างใหม่เกิดขึ้นอีกเป็นเสียงวิ่งนังคึก คึกคึกของสัตว์ป่าจำนวนมากกำลังวิ่งใกล้เข้ามาพอผวาลุกขึ้นมองก็ได้เห็นฝูงควายป่านับร้อยร้อยควบตะบึงผ่านไปในระยะใกล้เสียงวิ่งของพวกมันดังจนแผ่นดินสะเทือนเงื้อมหินก็สั่นปานจะถล่มลงมาฝูงควายป่าควบผ่านไปตัวแล้วตัวเล่านานกุงและจายสู่ตัวสันเทาด้วยความกลัวและพิศวงควาป่าอะไร มากมายเป็นร้อยเป็นพันอย่างนี้ไม่ใช่พวกมันไม่ใช่ควายป่าร็อกตระสางตองบอกจ้องดูฝูงควายลึกลับไม่กระพริบตาโอ้ใช่แล้วทุกคนเริ่มสังเกตเห็นมันวิ่งผ่านไปในหมู่แมกไม้แต่ต้นไม้ที่ขึ้นหนาแน่นอยู่ไม่หักโค่นเลยแต่ละตัวผ่านวูบๆไปคล้ายหมอกควันมีเพียงภาพและเสียงที่แสดงให้เห็นควายผีควายผี ใจสู่พูดเสียงสั่นรัวควายผีนับร้อยปรากฏตัวหลอกหลอนเขย่าขว,วัญไม่ยอมหยุดตาสางตองจึงใช้เวทมนต์อาคมของตนเสกหินก้อนหนึ่งคว้างไปยังฝูงควายผีพร้อมกับตะโกนขับไล่ไปไปให้พ้นอย่ามารบกวนพวกข้าหากไม่เช่นนั้นข้าจะใช้อาคมที่รุนแรงกว่านี้ก็ช่างหน้าประหลาดนักสิ้นเสียงของตาสางตองฝูงควายผีก็หายวับ ป่าและแผ่นดินซึ่งสะเทือนเลื่อนลั่นอยู่เงียบสงัดลงทันทีเมื่อฝูงควายลี้ลับหายไปหมดแล้วคนทั้งสามยิ่งคมจิตคมใจเอนตัวลงนอนอีกขนคราวนี้ไม่มีอะไรพากันหลับวูบไปด้วยความง่วงจ่ายสู่ครั้นพอหลับแล้วก็เคลิมฝันฝันว่าตนเองเดินตามหลังตาสางตองและหนานกุ้งเข้าไปในถ้ำแต่ทันใดนั้น ก็ได้เห็นผู้ชายสูงอายุผมขาวโพลนคนหนึ่งมายืนขวางทางไว้ถึงตาใสยังดุดันพร้อมกับพูดขับไล่พวกสูจงกลับไปที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามจงกลับออกไปเดี๋ยวนี้น้ำเสียงและสายตาของชายคนนั้นน่ากลัวมากจ่ายสู่ถอยหลังกรูดเขาสะดุ้งตื่นจากความฝันใจเต้นระทึกรั้นพอรุ่งเช้าเล่าให้ตาสางตอง และตะนานกองฟังแต่คนทั้งสองพูดคล้ายกันว่าสูคิดมากไปไม่มีอะไรรอกมาจนถึงที่แล้วจะกลัวทําไมเล่าใช่ไม่ต้องกลัวรอกข้ามีอาคมคุ้มครองสูได้เมื่อคืนก็เห็นแล้วไม่ใช่หรออย่าทําใจเสาะไปหน่อยเลยใจสู่จึงตกกระไดพลอยโจรตามเข้าไปในถ้ำเดินลึกเข้าไปลึกเข้าไป ถ้ำไม่มืดเท่าไรนักเพราะเป็นเวลากลางวันพอมองเห็นสภาพภายในถ้ำได้เป็นอย่างดีบรรยากาศภายในนั้นเยือกเย็นสงบสงัดทันใดนั้นพลันมีเสียงเคลื่อนไหวดังแกรกรกรกแกรกแกรกดังแววออกมาจากมุมมืดในซอกถ้ำคนทั้งสามชะงักหันไปจ้องมองครั้นได้เห็นก็พากันขนลุกสู้สะขาบตัวใหญ่เท่าแขนสีแดงเพลิงขายุบยับตัวหนึ่งพุ่งออกมา ขยับเขี้ยวใส่ยังดุร้ายจ่ายสู่พะวาถอยหลังตะโกนย่างลืมตัวตะขาบตะขาบยากักษ์นานกุงประทับปืนยิงใส่เข้าไปในระยะเผาขนร่างของเจ้าตะขาบท่ำกระเด็นไปหงายท้องดิ้นรนแต่ปัดเดี๋ยวหนึ่งมันก็พลิกตัวกลับพุ่งเข้าหานานกุงปืนยิงมันไม่เข้านานกุงตกใจร้องขึ้น ตาส่างตองถะลันเข้าขวางดึงดาบยาวออกมาเงือ้อแล้วสับลงไปฉับเดี๋ยวท่านั้นมันก็คาดออกเป็นสองท่อนดิ้นปัดปัด,ปดหงายท้องขายุบยัาบสันระร,ริกสิ้นฤทธิดเดชของมันลงทันทีพอมันหยุดดิ้นทั้งหนานกุงและจายสู่ก็ต้องตะลึงเพราะร่างของเจ้าตะขาบับได้กลายเป็นท่อนไม้แห้งขนาดเท่าข้อมือไปอย่างน่าพิศวงตะคาบกลายเป็นท่อนไม้ใจสู่ตะลึงมอง ใช่มันเป็นตะขาบอาคมถูกเสกจากท่อนไม้ปืนยิงยิงมันไม่ตายแต่ดาบของข้าเป็นดาบลงอาคมจึงหยุดมันได้เมื่อกี้มันวิ่งออกมาจากซอกหินนั่นแถวนี้คงจะเป็นที่ซ่อนสมบัติอย่างแน่นอนช่วยกันค้นหาเถอะแล้วมันมาได้ยังไงล่ะตาสางตองเจ้าตะขาบตัวนี้ใจสู่ยังคงสงสัยที่มาของตะขาบอาคมต้องมีคนปลูกเสกมันไว เพื่อเฝ้าสมบัติแต่ไม่ต้องกลัวรอกอาคมจิบจ้อยแค่นี้ข้าจัดการได้ถ้าสางตองตอบอย่างมั่นใจก้าวเท้าเดินย่องย่องถือดาบนำไปอย่างระมัดระวังเดินไปได้อีกครู่ก็ได้เห็นภาพที่น่าพิศวงอีกมีใยแมงมุมขึงขวางกั้นทางไว้ตรงกลางใหญ่มีแมงมุมตัวขนาดเท่ากําปั้นสีดำสนิทดวงตาสีทับทิมแดงจ้องเป๋งมาอย่างดุร้าย เขี้ยวคมในปาาขยับเข้าหากันยังฉับฉับราวกับเสียงกันไกลที่น่าสยองมันขยมใยเหนียวผึงผึงทำท่าจะกระโจนเข้ามากัดแมงม,มุมระวังแมงม,มุมตาหนานกุ้งร้องเตือนถอยหลังหนียายสู่ตามมาหลบไม่ทันจึงชนกันเซทลาไปตาสางตองซึ่งเดินนำหน้าก็ตกใจชะงักแต่ก็มีสติเอาดาบฟันจนใยของมันขาด พอยหญ่ขาดเจ้าแมงมุมก็ล่นตุ๊บลงมาอยู่บนพื้นหินเบื้องหน้าต่หนานกุงได้สติก้มลงคว้าก้อนหินขนาดใหญ่ทุ่มโครมลงไปพลางคำรามว่าตายเถอะเจ้าแมงมุมยายสู่ได้เห็นกับตาเขาคิดว่าคงจะแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีแต่ไม่ใช่เพราะก้อนหินทุ่มใส่และกระเด็นกลิ้งไปเจ้าแมงมุมดิ้นอยู่อึดใจเดียวก็กลับตั้งตัวได้อีก มันไม่ได้เป็นอะไรเลยเฮ้ยตนานกุงร้องเสียงหลงใจสูเห็นมันอย่างรอดและทำท่าจะพุ่งเข้ากัดตะนานกุงและตาสางตองเขาจึงยกก้อนหินขึ้นอีกก้อนทุ่มเข้าใส่เป็นหนที่สองเพื่อหยุดยั้งมันแต่ก็เหมือนเดิมมันไม่เป็นอะไรเลยเพียงแต่ชะงักดิ้นไปเท่านั้นอึดใจเดียวต่อมามันก็ขยับจะพุ่งเข้าใส่อีกคราวนี้ ทั้งใจสู่และหนานกุงต่างถอดใจถอยหนีกรูดกรูดแต่ถ้าส่างตองไม่หนีแกดึงผ้าพันหัวของแกออกมาสะบัดพึบพึบแล้วเวียงลงไปทับคลุมร่างของเจ้าแมงมุมยักษ์ตัวน,นั้นไว้น่าประหลาดนักใจสู่ได้เห็นผ้าผืนนั้นตุงไปตุงมาคลายเจ้าแมงมุมมันจะพยายามดิ้นกระโดดหนีแต่หนีไม่รอดในที่สุดมันก็ค่อยคหยุดดิ้น พอตะสางตองดึงผ้าออกทั้งจายสู่และหนานกุงก็ต่างพากันอุทานด้วยความแปลกใจเพราะเจ้าแมงบุมดำนั่นมันได้กลายเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งวางนิ่งอยู่บนแผ่นหินอะไรนี่แมงบุมกลายเป็นกาบมะพร้าวใช่มันเป็นของปลูกเสกด้วยอาคมแต่ก็สู้อาคมของข้าไม่ได้หรอกตาสางตองพูดพลางเอาปลายดาบเขีย่ยจนมันกระเด็นหายเข้าไปในซอกหิน สบายข้ารับมือได้สบายสมบัติในถ้ำนี้จะต้องเป็นของพวกเราแน่ทุกคนได้ยินแล้วก็เกิดกำลังใจหายกลัวก้าวตามตะสางตองเข้าไปเรื่อยเรื่อยครู่เดียวเท่านั้นก็พากันชะง,งักกึกเพราะได้เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์หีบใบใหญ่สามใบวางอยู่บนพื้นถ้ำสองใบฝายัางปิดสนิทแต่อีกใบฝาเปิดอ้าตัวหีบแตกออกมีเพชรพลอยทองคำ ล่นออกมากองอยู่กับพื้นหินเจอแล้วตาสางกองตะกูลลั่นขณะนั้นแสงตะวันส่องลอดลงมาจากปล่องหินเล็กๆบนเพดานถ้ำลำแสงของมันกระทบกับกองเพชรพลอยเกิดเป็นประกายระยิบระยับจับในตาสมบัติสวรรค์โปรดสวรรค์โปรดทั้งหานกุงและตาสางตองตั้งทลันเข้าไปหาเอื้อมมือคว้าจับขึ้นมาชู ด้วยความตื่นเต้นดีใจรวยกันแล้วเรารวยกันแล้วเสียงตะโกนปนเสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่วโถงถ้ำจ่ายสู่ก็กำลังจะพะวาเข้าไปหาเช่นกันแต่บัดดนนั้นสิ่งเลวร้ายที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในชั่วพริบตางูยักษ์ขนาดใหญ่สองตัวโผล่หัวออกมาจากโพรงหินตัวหนึ่งฉกกัดคาบร่างตาะสางตองส่วนอีกตัว กัดคาบร่างของหนานกุ่งไว้แน่นคนทั้งสองวีดร้องสุดเสียงดิ้นเร่าๆอยู่ในปากงูเห็นวับเดียวเท่านั้นงูยักษ์ก็ปลุกผัวหายเข้าไปในโพรงผนังถ้ำพร้อมกับร่างของคนชะตาขาดทั้งสองจ่ายสู่ใจหายวาบอุทานขึ้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีดคุณพระช่วยงูงู จากนั้นก็กลับหันหลังวิ่งหนีเขากลัวจนสุดชีวิตวิ่งตเตลิดเอาตัวรอดชนแง่หินสะดุดก้อนหินล้มลุกคลุกคลานเป็นบาดแผลหัวแตกหน้าแตกเลือดไหลโซมตัวแต่ตอนนั้นไม่มีเวลาคิดกับบาดแผลที่บาดเจ็บกลัวว่างูยักษ์จะเลื้อยตามมาขมือบกินเขาสมสารหนีออกมาจนถึงปากถ้ำก็แววได้ยินเสียงลึกลับดังก้องมาอย่างน่าสะพรึงกลัวว่า สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเจ้าพวกคนโลภข้าเตือนแล้วว่าที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามแต่ก็ยังบังอาจฝ่าฝืนเข้าไปล้นหาที่ตายเอง <Eld en PDF> เสียงผีเฝ้าสมบัติหัวเราะสยองจายสู่รวบรวมกำลังพุ่งตัวออกไปจนถึงปากถ้ำจนได้แล้ววิ่งวิ่งวิ่งหนีไปยังสุดชีวิตในขณะที่เสียงหัวเราะลึกลับ ก็ยังคงดังแววไล่หลังมาเขาวิ่งไปได้พักใหญ่ก็หน้ามืดสิ้นสติไปไม่รู้สึกตัวอีกเลยในขณะเดียวกันนั้นพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้แบกกรดสะพายบาทเดินจาริกมาในดงดอยพอเวลาบ่ายคล้อยท่านได้แลเห็นร่างของชายคนหนึ่งนอนคว่าหน้าอยู่กับพื้นดินเมื่อได้เห็น ท่านเดินเข้าไปหาเห็นว่ายังพอมีลมหายใจรวยรินจึงช่วยปรถมพยาบาลเอาน้ำผสมน้ำผึ้งยอดปากให้ครู่ต่อมาชายบาดเจ็บก็ค่อยๆรู้สึกตัวท่านดูแลเขาด้วยความเมตตากรุณาประมาณหกโมงเย็นเขายันตัวลุกขึ้นนั่งได้ท่านจึงเอ่ยถามว่าโยมเป็นใครหนอทำไมมาสิ้นสติอยู่คนเดียวกลางดงเช่นนี้ พระคุณเจ้าเฮาเฮาชื่อจสู่บ้านเฮาอยู่เมืองมา้าจายสู่พูดตะกุกตะกักอย่างอ่อนแรงเขาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับตนเองและเพื่อนอีกสองคนให้พระภิกษุหนุ่มได้ฟังน่ากลัวเหลือเกินพระคุณเจ้าอาถรรพ์ผีเฝ้าสมบัติในถ้ำน่ากลัวเหลือเกินเฮา เขาไม่ควรเข้าไปในถ้ำนั้นเลยพูดได้แค่นั้นก็คล้ายจะหมดแรงกำลังขอพับคออ่อนไปอีกพระภิกษุหนุ่มเข้าประคองให้เอนตัวลงนอนแล้วเตือนสติว่าใจสูนึกถึงองค์พระเจ้าพาราวไว้นะจงนึกอยู่ในใจให้เป็นพุทธานุสติเถิดใจสูพยายามอ้าปากขมุบขมิบรับคำแล้วหลับตานอน พระภิกษุหนุ่มเห็นเขาหลับแล้วจึงเข้ามุงกลดเจริญภาวนาแผ่เมตตาในขณะที่จ่ายสู่ก็พวาละเมอไปต่างๆนานาว่าตะขาบตะขาบยักษ์แมงม,มุมระวังแมงม,มุมและเสียงสุดท้ายที่เขาร้องละเมอดังมากก็คือคำที่ว่างูคุณพระช่วยงู จากนั้นก็เงียบงันไปท่ามกลางความวังเวงในดงดอยครั้นพอรุ่งเช้าพระภิกษุหนุ่มเดินไปดูก็ได้เห็นว่าชายสู่ได้สิ้นลมเสียแล้วท่านยืนนิ่งสวดบังสุกุลให้และพิจารณามรณะสัญญาลำพึงธรรมขึ้นณที่นั้นว่ามรณะธรรมโม,มหิเรามีความตายเป็นธรรมดามรณงอนตีโต เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้กรรมมัสโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตนยังกรรมมังกริษสามิเราทํากรรมอันใดไว้กรลยานังวาปาปกังวากรรมดีหรือกรรมชั่วตัสทายาโทภวิสามิเราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นจากนั้นพระภิกษุหนุ่ม จึงแบกกรดสะายบาทเดินต่อไปในดงดอยครั้นพอใกล้คำ่ำท่านได้ไปถึงหน้าถ้ำมรณะซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุพระภิกษุหนุ่มกลางกรดเจริญภาวนาแผ่เมตตาอุทิศไปมิได้มีประมาณครั้นพอตกดึกท่านได้นิมิตเห็นชายชราผมขาวคนหนึ่งเดินออกมาจากในถรร้ำเขานั่งลงประนมมือน้อมไหว้พลางเอ่ยขึ้นว่า ไม่สูงค่าพระคุณเจ้าไม่สูงค่ากระแสแห่งความเมตตาของท่านช่างชำเย็นเหลือเกินเกือบสี่รอปีแล้วที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับกระแสรธรรมอันสุขใจเช่นนี้ไม่สูงค่าเจริญพรโยมเป็นใครหนอมหาอัตมาด้วยธุระอันใดเอาคือเจ้าฟ้าเมืองอย่างพระคุณเจ้า เอาเฝ้าสมบัติอยู่ในถ้ำนี้ผีเจ้าฟ้าเมืองอยางผู้หวงแหนสมบัติได้เล่าเรื่องราวของตนให้พระภิกษุหนุ่มฟังครั้นเล่าจบลงแล้วพระภิกษุหนุ่มจึงได้เตือนสติว่าโยมเจ้าฟ้าโยงเฝ้าสมบัติมานานเกือบสี่ร้อยปีต้องอยู่แต่ภายในถ้ำคอยปกป้องสมบัติต้องทำบาปทำกรรมเค้นฆ่าคนไปมากมายไม่รู้จบสิน้น ทั้งทั้งที่สมบัติเหล่านี้โยมเองก็ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์เลยชาติที่แล้วโยมมีบุญเป็นถึงเจ้าฟ้าครองเมืองแต่ครั้นพอตายแล้วกลับตกต่ำกลายเป็นผีเฝ้าถ้ำช่างไม่สมควรเลยโยมเจ้าฟ้าเชื่ออัตมาเถอะจงตัดใจเสียมีคำพังเผยสอนใจบทหนึ่งกล่าวไว้ว่าเนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้ร้องนั่ง สามยังต้องเอากระดูกมาแขวนคอโยมก็เป็นเช่นนั้นจงตัดใจเถอะละความหวงแหนในสมบัติจอมปลอมของโลกเสียบุญทานโยมก็เคยสร้างสมเอาไว้มากสมัยเป็นเจ้าฟ้าทำไมไม่ไปเสวยสมบัติทิพย์ของโยมเล่าจะมัวมาทนทุกข์เป็นผีเฝ้าสมบัติสร้างกรรมอยู่ทำไมหนอะคคำสอนของพระภิกษุหนุ่มทำให้ผีเจ้าฟ้าได้คิดได้สติ เขาอุทานขึ้นว่าโอ้พระคุณเจ้าเป็นบุญของเ้าเหลือเกินคำสอนของท่านเป็นประดุดแสงสว่างที่ส่องทำลายความมืดเฮาสำนึกแล้วเขาจะทำตามคำสอนของท่านณบัดนี้สาธุขออนุโมทนางั้นจงตั้งใจรับไตรสรณคมและสมาทานศีลจะได้หลุดพ้นจากความเป็นปีศาจต่อไป ก็ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักหลังจากรับไตรสรณคมและสมาทานศีลแล้วภาพดวงวิญญาณของผีเฝ้าถ้ำก็กลับกลายเป็นเทพพย,ยดาผู้งดงามรุ่งเรืองมีประกายรัศมีฉายสว่างสวัยไปทั่วบริเวณยินโจมขอบคุณขอบคุณพระคุณเจ้าที่เมตตามาโปรดหากไม่ได้ท่านเฮา เขาคงต้องเป็นผีเฝ้าสมบัติไปอีกนับร้อยนับพันปีทีเดียวพระคุณของท่านเขาจะขอจดจำไม่ขอลืมเทพพยดาอดีตผีเฝ้าถ้ำก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้งใจลากรลากรพระคุณเจ้าท่านผู้มีพระคุณเทพพยดากล่าวลาอีกขนแล้วลุกถอยหลังหมุนตัวเลื่อนลอยห่างไปหายไป และทันใดก็มันเกิดเสียงคลืนคล้ายหินถล่มอย่างรุนแรงแต่พระภิกษุหนุ่มไม่ใส่ใจเข้าสมาธิภาวนาเจริญธรรมอยู่จนเที่ยงคืนจึงได้พักนอนรุ่งเช้าวันต่อมาพระภิกษุหนุ่มเดินผ่านไปทางหน้าถ้ำเห็นปากถ้ำยุบพังมีหินทับถมเต็มไปหมดพระภิกษุหนุ่มเห็นแล้วก็ยิ้มน้อย แบกรดสะพายบาดเดินจากไปปล่อยให้สมบัติผีแห่งเมืองยางกลายเป็นตำนานลี้ลับอยู่กลางดง